หลักโลหิตบทที่ห้าสิบปริศนามือโลหิตตั้งหึงเอี้ยเบื่อหน้าไปกล่าวกับฮักเมี่ยเอียง เมี่ยเอียงทราบหรือไม่ว่าพญาโยดำเทียห่วงและพวกพำนักอยู่ที่ใด ทราบว่าอยู่ภายในเมืองเกียงซือ หลังจากเกิดเรื่องแล้วฝ่ายตรงข้ามไม่มารังควานหาเรื่องในที่นี้หรือ ฝ่ายตรงข้ามไม่กล้าคุกคามมารอบบริเวณนี้โรยไว้ด้วยพิษหลายแรงโอบุนเจกหงเริ่มตากลมกว้างกล่าวว่า น้องเราท่านคิดทำอะไรตั้งหึงเอี้ยเข็นเสียงว่า บัญชีรายนี้ไหนเลยจะไม่ชำระล้างได้ผู้น้องจะพิฆาตฆ่าเขี้ยวเล็บเหล่านี้จากนั้นให้มุกป้อมเล่มทานชดใช้คุณค่าทดแทนโอบุนเจกหงพุ่งผ่านดานใจจนหน้าแดงฉานแต่แล้วทอดถอนใจยาวกล่าวว่า น้องเราแล้วกันไปเถอะ ตั้งเหิงเอี้ยเลิกคิ้วกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดแล้วกันไปเถอะหมายความว่าอะไร นับว่าเป็นชะตาชีวิตเถอะ ไม่ได้ น้องเราคิดหักล้างกับยอดมืออันดับหนึ่งแห่งแผ่นดิน ต่อให้เป็นยอดมืออันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินก็ต้องชดใช้คุณค่าทดแทนอย่างสาสม น้องเราหาใช่ผู้พี่ไร้ปณิธานเข้มแข็งแต่ความแค้นนี้ยากจะชำระล้างจริงๆตั้งเหิงเอี้ยกระชากเสียงว่าอูบุญเฮียผู้น้องสาบานว่าจะล้างแค้นนี้ไม่ว่าท่านจะคิดเห็นอย่างไรอูบุญเจกหงฝืนหัวเราะกล่าวกับฮักเมี่ยเอียง จัดโต๊ะสุราแล้วหรือไม่ สิทธิ์สั่งต่อห้องครัวไปนานแล้วคาดว่าใกล้จัดแจงเรียบร้อย อืมไปจัดที่เบื้องนอกเจ้าไปเร่งรัดด้วย ทราบแล้วหากเมี่ยเอียงหันกายจากไปอูบนเจกหงเอ่ยสืบต่อ น้องเราพวกเราร่ำเดิมกันสักหลายจอกสามารถมีชีวิตอยู่จนได้พบกับท่านอีกผู้พี่ปาปื้มปิติยิ่งนัก ตั้งหึงเอี้ยแย้มยิ้มอย่างหดหู่กล่าวว่า อูวุนเฮียผู้น้องไม่ทราบจะกล่าวอย่างไรดี น้องเราผู้พี่ยอมรับชะตากรรมแล้วเพียงน่าสมเพชซ่อสอพี่สะใภ้ของท่าน ผู้น้องจะทำให้ซ่อสอนอนตายตาหลับให้จงได้ โอ้ บรรยากาศภายในห้องแปรเปลี่ยนเป็นสงัดงันและรันทดหดหู่หลังจากทอดถอนหายใจยาวก็เป็นความเงียบงันที่สุดจะรับได้ ต่างมีความในใจอัดอั้นอูบุญเจกหงนั้นวิปโยคโศกสลดส่วนตังเหิงเอี้ยนั้นทั้งเสียใจและขุ่นแค้นความอาฆาตแค้นเริ่มก่อโตขึ้นในหัวใจตังเหิงเอี้ยผนึกแนบแน่นยากลบล้างมินานให้หลังหากเมี่ยเอียงเข้ามาเชื้อเชิญให้ร่วมโต๊ะ ตังเหิงเอี้ยก้ำกลืนความระทดฝืนหัวเราะกล่าวว่า อูบุญเฮียผู้น้องจะอบอุ้มท่าน ไม่ต้อง พางหยิบฉวยไม้เท้าชุดหนึ่งจากข้างเก้าอี้ยันไว้ที่ซอกแขนสะกิดผืนล่างพุ่งออกไปเคลื่อนไหวเฉกเช่นคนธรรมดาทั้งสองแยกย้ายลงนั่งตามตำแหน่งผู้เย่าและอาคารกะ หากเมี่ยเอียงกล่าวคำขออภัยก่อนจากนั้นลิสุราให้ขณะดื่มกินอูบุญเจียงหงชักชวนให้ดำดื่มไม่ขาดปากคล้ายกับว่าโศกนาฏกรรมอันสยองเกิดแก่บุคคลอื่นตั้งเหิงเอี้ยเข้าใจดีผู้พี่วางตนเป็นนักสู้ผู้หนึ่งจิตใจย่อมต้องคับแค้นลันทดยิ่งปฏิบัติเช่นนี้ยิ่งสร้างความสลดหดหู่ใจแก่ตั้งเหิงเอี้ย ต้นเหตุของเรื่องราวสืบเนื่องจากตนชัดๆตั้งเหิงเอี้ยแม้คอยตามแต่รู้สึกคอไม่อาจกลืนอาหารลงไป หากเมี่ยเอียงหน้านิ้วคิ้วขมวดอยู่ด้านข้างปลายตามายังตังเหิงเอี้ยตลอดเวลาขายมีวาจาจะกล่าวแต่ไม่กล้าเอ่ยปากตังเหิงเอี้ยสังเกตเห็นเช่นนั้นจึงหาวาจากล่าวว่า เมี่ยเอียงปีนี้ท่านอายุเท่าใดหากเมี่ยเอียงกล่าวอย่างนอบน้อม ผู้หลานปีนี้อายุสิบหก อยู่ร่วมกับซือแปะท่านกี่ปีแล้ว ห้าปีคงศึกษาวิชาได้ไม่น้อยกระมัง ผู้หลานโง่เขลามาแต่กำเนิดซื้อแปรมักตำหนิ มิต้องกล่าวเกรงใจท่านไหนเลยโง่เขลา อูวนเจกหงสอดคำขึ้นเด็กผู้นั้นพลังฝีมือธรรมดาแต่วิชารักษาพยาบาลได้ปรับรากฐานจนใช้ได้แล้วต่างเหิงเอี้ยหัวเราะแล้วกล่าวว่า อูบุญเฮียผู้น้องคิดมอบของขวัญเนื่องในโอกาสพบหน้าแก่เมี่ยเอียงหากเมี่ยเอียงปราดเปรียวยิ่งนักรีบน้อมกายคารวะกล่าวว่า ขอบพระคุณสื่อเจกต่างเหิงเอี้ยก็เป็นเพียงบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งเมื่อเป็นเช่นนี้ถึงกับหน้าแดงฉานกล่าวว่า มิต้องมากมารยาทอูบุญเจกหงพันกล่าวอย่างจริงจัง น้องเราไม่ได้ ฉะไหนไม่ได้กฎระเบียบของสำนักเข้มงวดยิ่งอ๋อใช่แล้วนี่นับว่าละเมิดกฎระเบียบหูริมจริงๆวาจาไม่ใช่กล่าวเช่นนั้น เพียงแต่ซื้อแปรนิสัยประหลาดพิกล ท่านผู้เฒ่าหากทราบเรื่องจะยุ่งยากนัก ตกลงผู้น้องขอคืนคำหากเมี่ยเอียงปรากฏแววผิดหวังแต่ไม่กล้ากล่าวกระไรน้อมกายกล่าวว่าผู้หลานขอน้อมรับไมตรีหรือเจกด้วยใจตั้งเหิงเอียเพ่งตากล่าวกับอุนเจกหง ร้านรวงของอุบลเฮียไม่อาจให้ฝ่ายตรงข้ามยึดครองสืบไป เหล่าผู้ร่วมงานสามารถเรียกหากลับมาหรือไม่ ความนี้ไม่เป็นปัญหา อย่างนั้นฟื้นฟูกิจการค้าเป็นไร ผู้พี่ทุกพลภาพแล้วยังจะดำเนินการค้าอันใดอีก ตั้งหึงเอี้ยส่งเสียงหนัก เจตนาของผู้น้องหาใช่การให้ท่านกำไรเงินทองหากแต่เพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรี ใช่นั่นใช่อยู่แต่ป้อมเล่มทานจะยอมปล่อยปละละเว้นหรือ ผู้น้องคาดว่าฝ่ายตรงข้ามคงไม่กล้าอูบนเจกหงตบโต๊ะอย่างหนักหน่วงกล่าวว่า ตกลงพรุ่งนี้ฟื้นฟูกิจการเมี่ยเอียงให้พวกมันตะเตรียมตัว ทราบแล้วหากมีเอียงรับคำดังวางป้านสุราลงโลดแล่นจากไปอย่างกระตือรือร้นตั้งเหิงเอี้ยยกจอกสุราขึ้นกล่าวว่า ผู้น้องขอคารวะอูบุญเฮียจอกหนึ่งตกลงคว่ำจอกเถอะ อูบุญเฮียหลังจากอาหารผู้น้องจะไปนั่งรักษาการในร้านสั่งพวกมันตกแต่งประดับประดาเลย ผู้พี่ก็ไปด้วยวันเวลาเหล่านี้น่าอึดอัดนัก สิ่งก่อสร้างภายในร้านอาหารไม่ได้เสียหายประการใด ที่ว่าตกแต่งเพียงแต่สาสางให้เข้ารูปเข้ารอยกลับเป็นตึกชั้นในต้องสูญเสียเวลาบ้าง ตั้งหึงเอี้ยและอูบุญเจียกหงยึดห้องหับคนละข้างกึ่งกลางกั้นด้วยห้องโถงอูบุญเจียกหงเห็นเหล่าผู้ใช้หวนกลับมาหมดสิ้นจึงเบือนหน้ามากากับตั้งหึงเอี้ย น้องเราขอให้ท่านเห็นว่าที่นี้เป็นบ้านของท่านความนี้ท่านคงไม่ใบเบียงกระมังตั้งหึงเอี้ยตื้นตันจนกล่าวเสียงสั่นสะท้าน ผู้น้องขอรับคำสั่ง สนทนาถึงยามสองตั้งหึงเอี้ยถามไถ่สถานที่ซึ่งป้อมและจำทานก่อรากฐานในเมืองเกียงซือจนทราบชัด จึงออกจากร้านไปเพียงลำพัง ถนนทิศใต้ของเมืองเกียงซือท้ายถนนก่อสร้างตึกรามใหญ่โตหลังหนึ่งแม้จะผ่านเวลามานานแต่เขาคงยังตะงานงำสถานที่นี้คือสาขาของป้อมและจำทานเสียงเคาะเกาะบอกเวลายามสองผ่านพ้นไปแล้วเนื่องจากอยู่ที่ตำแหน่งเปล่าเปลี่ยวตอนนี้ปราศจากผู้คนสัญจรแล้วโคมไฟสองดวงแขวนอยู่ข้างประตู สาดแสงสีเหลืองซีดประตูใหญ่เปิดอ้ากว้างแต่ไม่พบเห็นเงาร่างผู้คน เงาร่างสายหนึ่งปรากฏขึ้นที่ใต้โคมไฟดุจภูตพรายเป็นนักศึกษาเสื้อเขียวเขาหน้าสง่างามปาลอเหล่าผู้หนึ่งมันคือตังเหิงเอี้ยสาวเท้าถึงหน้าประตูส่งเสียงไป มีผู้คนอยู่หรือไม่ ส่งเสียงขาดหายเนิ่นนานยังคงเงียบสงัดและปฏิกิริยาใดต้องขบคิดขึ้น หรือฝ่ายตรงข้ามปลีกตัวจากไปแล้วดังนั้นตรันเข้าประตูใหญ่ไป กลิ่นคาวโลหิตอันฉุนเฉียวกระทบนาสิกถึงกับสถานใจอย่างรุนแรงสายตายามกวาดไป และเห็นบุรุษชุดดำสองคนนอนจมกองเลือดอยู่ตั้งเหิงเอี้ยรีบถลันไปเบื้องหน้ากลางทางโรยกวดที่ห่างไปสามวาก็ปรากฏซากศพฟุบอยู่อีกสามซากตั้งเหิงเอี้ยขมวดคิ้วแนบแน่นพึมพำขึ้น เป็นผู้ใดชี้ลงมือก่อน ทุกห้องหับยังจุดโคมไฟทิ้งไว้เพียงแต่เงียบสงัดไร้ซุ้มเสียงขายเป็นอาณาจักรรกร้างตั้งเหิงเอี้ยพุ่งผ่านห้องหับมาถึงหน้าห้องโถงใหญ่พันสถานใจวาบและเห็นห้าบุรุษหนึ่งสตรีนอนฟุบกับพื้นบนโต๊ะยังวางถ้วยชามจอกสุราถึงกับงงงันไปวูบใหญ่หรือฝ่ายตรงข้ามล้วนล่ำเดิมจนเมาไมาย เมื่อเพ่งตามองในจำนวนนั้นมีผู้ตรวจการประจำมณฑลพญายมดำเทียห่วงส่วนสตรีนั้นกลับเป็นเทียเนี่ยเนียที่สองตาถูกอาวุธลับตัวเองทำร้ายบอดไป ในห้องโถงไม่มีรอยการต่อสู้ แต่ผู้คนทั้งหกขายไม่ใช่ดับไหลด้วยความเมาไม้ต่อให้เมาไม้เพียงใดก็ไม่ถึงกับไม่ทราบเรื่องเข่นฆ่าที่เบื้องนอกหรือว่าตั้งเหิงเอี้ยขยับกายวูบถลันเข้าห้องโถงไปและเห็นผู้คนทั้งสี่ตาเลือกถลนลิ้นปิ้นห้อยลงจากปากเขาหน้าแปรเปลี่ยนเป็นดำคล้ำกลับเป็นซากศพหกซากสภาพการตายน่าสะพรึงกลัวยิ่งพิษตั้งเหิงเอี้ยร้องโพ่งอย่างแตกตื่นผู้คนทั้งหกล้วนเสียชีวิตเพราะถูกพิษแทรกซึมดังนั้นไม่มีร่องรอยต่อสู้ขัดขืนผู้ลงมือนับว่าโหดเหี้ยมอำมหิตนัก หรือเป็นการลงมือของผู้ร่วมสังกัดสำนักกับอูบุญเจกหง ตั้งเหิงเอี้ยขุ่นแค้นแน่นอกกลับไม่อาจระบายโทสะได้คิดไม่ถึงว่าจะประจวบเหมาะบังเอิญปานนี้ยืนเสื่องซึมอยู่คู่หนึ่งจึงวกไปตรวจค้นตามห้องหับต่างๆพบเห็นซากศพเกลื่อนกลาดตาดูท่าไม่มีคนรอดชีวิตแม้สักคนเดียว ตั้งเหิงเอี้ยหวนกลับมายังห้องโถง ทันใดพบเห็นบนผนังประทับไว้ด้วยรอยฝ่ามือโลหิตข้างหนึ่งเป็นรอยนิ้วอย่างชัดตาตั้งเหิงเอี้ยขนลุกเกลียวกราวรอยฝ่ามือโลหิตนี้เป็นความหมายอย่างไรเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของผู้ลงมือหรือว่า โครม ส้มเสียงคล้ายขวดไหแตกสลายดังมาจากช่วงหลังตั้งเหิงเอี้ยสถานใจวูบสาดพุ่งร่างออกทางประตูด้านขวามือเบื้องหน้าสายตาเป็นตึกรามสี่หลังหลังขวาสุดจุดโคมไฟสว่างไสวแต่ถูกพุ่มไม้ดอกบดบังสายตาจนไม่เห็นชัดตาตั้งเหิงเอี้ยขบคิดเล็กน้อยจากนั้นผิวกายไปอย่างปราดเปรียวว่องไวปราศจากซุ้มเสียงผิดปกติ สายตายามกวาดมองจิตใจพาฐานหวั่นไหว และเห็นชายชราชุดดำผมเผ้ายุ่งเหยิงผู้หนึ่งนั่งยึดโต๊ะดื่มกินเพียงลำพังฝ่ายตรงข้ามถึงกับเป็นยอดมือสังกัดสำนักกระดูกขาวผู้ทวงวิญญาณใช่แล้วผู้คนทั้งหมดมันฆ่าทิ้งนั่นเองสำนักกระดูกขาวเป็นฝ่ายสำนักเร้นลับที่มีความสามารถในการใช้พิษพอได้คิดผิวกายไปข้างประตูทันทีผู้ทวงวิญญาณพันเงยหน้าขึ้นแล้วหัวเราะฮ่าฮ่าดังสนั่นหวั่นไหวกล่าวว่า เล่าหูเข้าใจว่าเป็นใครที่แท้เป็นเอี้ยเซียวเฮียบยินดีที่ได้พบ คำเอี้ยเซียวเฮียบยามรับฟังรู้สึกประหลาดพิกลยิ่งแต่ตังหึงเอี้ยตอนแรกระบุนามตนเองต่อสำนักกระดูกขาวว่าเป็นเซี่ยวเอี้ยฝ่ายตรงข้ามมีแต่เรียกหาเช่นนี้ตังหึงเอี้ยประสานมือกล่าวว่า ยินดีที่ได้พบจริงๆผู้ทวงวิญญาณชี้มือไปยังไหสุราที่แหลกละเอียดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยบนพื้นกล่าวว่า เล่าฮูได้ดื่มหมดไปสองไห สุราดีเลิศหากไม่ดื่มออกจะน่าเสียดายนัก เสี่ยวเฮียบก็มาดื่มสักหลายจอกเป็นไร ข้าพเจ้าดื่มกินมาแล้วอภัยที่ต้องฝืนคำสั่ง เสี่ยวเฮียบไฉนมาถึงที่นี้ตังเหิงเอี้ยสูดลมหายใจข่มสติให้เยือกเย็นกล่าวว่า ผู้คนในตึกหลังนี้ล้วนถูกท่านฆ่าทิ้ง ผู้ทวงยานโบกมือกล่าวว่า หาไม่ได้เสี่ยวเฮียบเข้าใจผิดแล้ว ท่านไม่ได้เห็นสัญลักษณ์ที่ประทับอยู่บนผนังห้องโถงหรือไร ตังเหิงเอี้ยกล่าวอย่างเหนือความคาดหมาย ไม่ใช่ท่าน ไม่ใช่หากใช่เล่าหูยายต้องปฏิเสธ แต่ท่านมาดื่มสุราในที่นี้ เป็นเหตุบังเอิญผู้คนตกตายหมดสิ้นกับทิ้งสุราอาหารไว้มากมาย กลับเป็นเหตุบังเอิญที่ประจวบเหมาะนัก เสี่ยวเฮียบไม่เชื่อหรือไรฮ่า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 ในเสียงหัวเราะยืดคอกรอกสุราเข้าไปจอกใหญ่ตังเหิงเอี้ยขมวดคิ้วกล่าวว่า อย่างนั้นเป็นการลงมือของผู้ใด เล่าหูตอนรุดมามันพอดีจากไป ถ้ารุดมาที่นี้ใหญ่กัน ผ่านทางมาได้ยินซุ้มเสียงจึงถลันเข้ามาดู บุคคลที่จากไปเป็นใครผู้ทวงวิญญาณขายระดับความคิดแล้วกล่าว ฝ่ายตรงข้ามสวมชุดนักศึกษาสีเทาใช้ผ้าคลุมหน้า เป็นผู้คุมหน้าชุดเทาคนหนึ่ง ถูกต้อง ท่านทราบหรือไม่ว่ามันเป็นใคร มันประกาศนามว่าหวยซิ่วจือเซ็งนักศึกษามือโลหิตตังเหิงเอี้ยสิวกายด้วยความหนาวเหน็บนับเป็นฉายานามน่าพรั่นพรึงนักทวนคำว่า นักศึกษามือโลหิตมันไฉนลงมือฆ่าคน ขายเป็นการล้างแค้นให้กับสหาย ขอท่านโปรดบอกเล่าให้กระจ่างกว่านี้ เล่าฮูทราบเรื่องเพียงนี้เท่านั้นอ้อข้าพเจ้ายังไม่ได้ถามไถ่ความประอยู่ของแป๊ะองเฮียงโกเนีย นางสบายดีหรือผู้ทวงยานเลิกคิ้วกล่าวว่า เสี่ยวเหียบยังจดจำแป๊ะโกเนียได้ ฉะไหนไม่ได้ นั่นก็ประเสริฐแต่ทว่า เป็นไร ไม่เห็นเสี่ยวเหียบปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา ต่างหึงเอี้ยใจหายวูบกับแปะอุงเฮียงตนได้มีความรู้สึกผิดชอบมาดแม้นางไปโฉมสะคานแต่อีซีที่เติบใหญ่จากสำนักกระดูกขาวย่อมต้องชั่วร้ายไร้มนุษยธรรมอีกประการดวงใจของตนผูกมั่นอยู่กับเซียงโกหงตนไม่อาจรักใคร่ดาวนี้สองนางในเวลาเดียวกันกับคำมั่นสัญญาที่รับปากไปตอนแรกเพราะสถานการณ์บังคับต่างหึงเอียมีสาบจะสสางอย่างไรจริงๆ ในคำมั่นสัญญาแรกเริ่มหลังจากสอบพบมารดาตนเองจะขอปฏิบัติตามคำสั่งมารดาต่างหึงเอี้ยเชื่อมั่นว่ามารดาย่อมไม่สลัดเสียงโกหงกับสนับสนุนแปะอุงเฮียงพอได้คิดฝืนแย้มยิ้มกล่าวว่า ข้าพเจ้าหาได้คิดทำลายคำมั่นสัญญาแต่จนบัดนี้ยังไม่ทราบร่องรอยของมารดาผู้โทมยานกล่าวเสียงทุ้มหนัก นิสัยใจขอของแปะโกเนียเข้มแข็งแกร่งกร้าวมิผิดกับบุรุษเพศเมื่อลั่นปากไปจะปฏิบัติตามไม่กลับกาย ข้างหูต่างเหิงเอียกวานด้วยซุ้มเสียงของแปะอุงเฮียงที่กล่าวไว้เมื่อปีก่อน หากข้าพเจ้าไม่สามารถอยู่ร่วมกับท่าน ท่านก็ได้คาดหวังว่าจะเข้าสู่อ้อมอกอิสตรีอื่น นั่นนับเป็นเรื่องลำบากยากใจจริงๆดังนั้นตะกุตะกักว่า ข้าพเจ้าทราบดีเสี่ยวเฮียบสมควรเรียกว่าตังหึงเอี้ยใช่หรือไม่ ตังหึงเอี้ยสถานเฮือกกล่าวว่า ท่านทราบอย่างไรผู้โทมยานยิ้มน้อยกล่าวว่าฉายาเพชฌฆาตเสื้อเขียวตังหึงเอี้ยได้กระเดื่องเรื่องลือไปทั่ววงนักเลงแล้วอ้อข้าพเจ้าละเลยลืมไป อย่าได้ยืนหยัดอยู่เชิญเข้ามานั่งเสวนากันเถอะตังหึงเอี้ยขบคิดเล็กน้อยแล้วสาวเท้าไปสุดนั่งลงถามขึ้นแป๊โกเนียยังพำนักในสำนักหรือ นางบางครั้งก็ออกจากสำนักมา ข้าพเจ้ากลับไม่เคยพบพานมาก่อน อาจบางทีนางจงใจหลีกเลี่ยงไม่ต้องการพบท่าน เพราะเหตุใดนางกำลังรอคอยให้ท่านปฏิบัติตามสัญญาอ้อโปรดถ่ายทอดเจตนาแก่นางข้าพเจ้าจะต้องปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาผู้ทรงยานพงศะกล่าวว่าประเสริฐมากแต่เรื่องราวในใต้ล่าพลิกแพงแปรเปลี่ยนยากอย่างคาดเรื่องในภายหน้าไม่ทราบจะเป็นอย่างไร ว่าจาท่านหมายถึงความใดหรือ หาไม่ได้เพียงกล่าวไปตามกฎเกณฑ์ธรรมดาเท่านั้น ข้าพเจ้ามีเรื่องหนึ่งคิดใคร่เรียนถามโปรดบอกมาเล่าฮูจะไม่ปกปิดเรื่องที่รู้แม้แต่น้อยท่านท่องเที่ยวแถบมณฑลซี่ชวนโอ้ปักเคยได้ยินผู้คนกล่าวอ้างเพชฌฆาตเสื้อขาวหรือไม่ผู้โทมยานหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยกล่าวว่าเคยได้ยินมา มีร่องรอยของมันหรือไม่ เสี่ยวเฮียบต้องการหามัน ถูกแล้ว เพราะเหตุใดต่างหึงเอี้ยกล่าวว่า ขอบอกตามความสัตย์มันเป็นพี่ร่วมสาบานข้าพเจ้าอ้อนับเป็นคู่สร้างคู่สมอย่างแท้จริง คู่สร้างคู่สม อาจบางทีเปรียบเทียบไม่ถูกต้อง แต่นับเป็นเช่นนั้นจริง ท่านสามารถชี้แนะบ่งบอกร่องรอยของมันหรือไม่ ขออภัยอย่างยิ่งเหล่าหูไม่ทราบร่องรอยของมัน ระหว่างนี้ไม่เคยได้ยินผู้คนกล่าวถึงเลย ต่างเหิงเอี้ยโหยสะเห็นพ้อง กล่าวอย่างท้อแท้ ข้าพเจ้ามิทราบจะสืบเสาะพบมันได้อย่างไร ผู้ทรงยานสายหน้ากล่าวว่า มิทราบ มีแต่ขึ้นอยู่กับวาสนา อาจได้พบโดยบังเอิญ วาจานี้ไร้คุณค่าความหมาย แต่ผู้อื่นเมื่อมิทราบ ก็เป็นเรื่องอับจนปัญญา ในข้อสันนิษฐาน พี่ร่วมสาบานคงบาดเจ็บสาหัสยิ่ง ไม่เช่นนั้น สมควรปรากฏกายแต่แรกแล้ว ข้าพเจ้าขอลาแล้ว ต่างเหิงเอี้ยกล่าวพางผุดลุกขึ้น ผู้ทรงยานพันปรบมือกล่าวว่า เสี่ยวเฮียบ หากคิดจะสืบเสาะหาเพชฌฆาตเสื้อขาว ให้เดินทางสู่เมืองกุยจิวสักรา ต่างเหิงเอี้ยคึกคักเข้มแข็งขึ้น ทวนคำว่า เมืองกุยจิว